กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปกไปเบิดกันสู่ผู้คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยและฝั่งลาวและจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องกันเนาะโดยในสำหรับวันนี้ก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมาหาทางเฮือน อ่าน้องนุ่นพ่อแม่พี่น้องกันเนาะก็สิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานทางกันทีมงานสร้างแก้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้าก็ได้บัดนี้ เออมื้อนี้ก็สิไป มาหาทาง สร้างแก้วเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนน้องนุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางทีมงานทางอ่าสร้างแก้วเพิ่นก็เฮ็ดเวียกกันลุกคุกคั่วกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ได้ เออ เพิ่นเฮ็ดเวียกโอ้เพิ่นนี่เพิ่นได้เฮ็ดหยังนี่เพิ่นเทคานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เฮือนน้องนุ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้อย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องบ่หลายยายห้างไปทักทายสบายดีกับทางทีมงานสร้างแก้วกันเลยพ่อแม่พี่น้องไปกันเลยไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย เออ เฮ็ดเวียกกันอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเทคานทางน้องดาวแล้วก็ทาง อ่าบ่าวแหล่นำแน่พี่น้องเอ้ย อ๋อต้องเฮ็ดเวียกพี่น้องพู้เพิ่นสวดดินสวนหินจ้าจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย อ๋อ อ่ะสบายดีเด้อสบายดีบ่ปานนี้ โดยสบายดีน้องตัวทอง
โอ้ยสบายดี
สบายดี โดย อ่า
แล้วบ่อนนี้แล้วแล้วคนเจ้า
โอ้เอาสูตรตั้งใส่แบบนี้เลยบ่นี่นะ สูตรนี้เลยเนาะตั้งใส่นี่เลยผสมใส่นี่เลย อ๋อ ใกล้ๆพี่น้องตักใส่อย่างคักเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อสั่งแก้วสบายดี
โดยสบายดี
โดย อ่า โอ้สั่งแก้วเพิ่นก็ลงมือเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาเทคานในเฮือนน้องนุ่นพี่น้องเอ้ย
อืม เชิญเชิญ
โอ้อะตีแบบบ่เช้านี่บ่เนี่ย อันอันนี้นะน้องตะทองวานนี่บ่
วัน เออ
อ๋อพี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็ตีแบบไว้กำลังนี้พวก ที่ถามไม่กินได้มาเท
โดยโดย โอ้หินตัวนั้นสงสัยสิบ่ได้หินตัวนั้นเนาะ
โดย
หกเซนพอบ่
อ๋อ เพิ่นผสมใส่แบบซี้เลยพี่น้องเอ้ย
อาที่เจ้ากำลังหมัดดิบ่ทำหมัดดิ
ผสมแบบเอา เอา กระบะปูนมาใกล้ๆพี่น้องเอ้ยตักใส่จวดไปเลย
คันยาวครับ
แบบสายจวดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ <laughs> อย่างเร็วเลยนี่นะ
คันสั่นบ่ถึงเฮ็ดเรื่อยๆเรื่อยใหม่
จักมื้อเลยเฮ็ดเวียกอยู่นี่น้องทอง
อืม
จักมื้อเลยนี่นะ
จักลืมเลย
ลืมแล้ว
เจ้า
<laughs> สองสามมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาเอาจักเส้นเอาเอาสิบเส้นบ่
โอ้เป็นทางนั้นเพิ่นประเทศพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางว่าเก้าสิพาพี่พาน้องไปหากัน ทางเบาแหล่พี่น้องเอ้ย ไปถ่ายพี่น้องเนาะหอมหอบเพื่อนทางเพื่อนน้องนุ่นพี่น้องเนาะ
แล้วพัก
อ่ะสบายดีเด้อเบาแหล่สบายดี
โดยสบาย
สบายดี โอ้สองกับสามเลยเนาะสบายดีน้องดาว
โอ้ยสบายดี
โดย อ่ะสบายดีเด้ออ่ะสบายดีโดย เอ้า ผลงานใหม่บ่นี่นะ อ๋อ ผลงานใหม่ครับมาทางสังแก้วพี่น้อยเนาะ โอ้ไม่ให้เรียกน้ำสังแก้วได้มือไหน
สามที่นี่นี่นะ
โดยโดย แบบซองกะละมังเลยนี่ซองกระซ้ำเลยพี่น้อยเนาะ ซองกระบะปูน <laughs> ข้างนั้นข้างนี้แบบเร็วแล้วสินะคักคักคักพี่น้อย เข้าท่าแล้วนี่นะ จวดรวดเร็วพี่น้อย อ๋อไอ้ซื้ออย่างเนาะไอ้นี่นะ
ชื่อซิ่งเนาะ
ซื้อคิงอ๋อไอ้คิงพี่น้อยเพิ่นมาเฮ็ดเวียกใหม่นำสร้างแก้วพี่น้อยเนาะ ตอนนี้กำลังเทคานทางเฮือนน้องนุ่นกับพี่น้องเอ้ย เทคานแอล เทมันนี่แล้วมันนี่มันนี่บ่แล้ว
โดย
แล้วเลยเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นเอาให้แล้วเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปเตียงกันแล้ว
เอาน้องหลาเพิ่นไปใส่มันเนี่ยบ่แล้ว
ว่า
โดย
อยู่ทางนี้ประมาณ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดเวียกทางเฮือนประมาณทางน้องหลากันพี่น้องเอ้ย
เออ บอกตั้งตั้งใจจะทางมันหน่อย ให้ไม่ตีมึงอะไร
ทางเพื่อนน้องนุ่นก็เทคานแอวแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ได้ขึ้นหลังคงหลังคากันพี่น้อง นี่ทางหินเพิ่นก็ ซื้อมาใหม่วานนี่กันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหินเท่านั้นบ่ได้พี่น้องหินเพราะว่า หินเป็นหินเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสั่งแก้วเพิ่นก็ได้สั่งหินมาใหม่ ทั้งพี่ทั้งบ่าวปานนี้เพิ่นกำลังผสมพี่น้อย กำลังผสมปูนอยู่ พากันลงมือแต่เช้าหัวเนี่ยน้องดาว
เมื่อประมาณแปดโมง
อ๋อ
แปดโมงสี่สิบ
แปดโมง น้องเอ้ย โอ้ทางหมอป่านนี้ประเทศเวียกไว้ดิพี่น้องจวดจวดจวดแล้วประเทศนี้นะ อ๋อตัว คักคักคักเข้าท่าพี่น้องเอ้ย เอฟซีกาโยอยู่บ้านตรงนี้อยากได้เป็นลูกเคยดอกเนี่ยทางแบบพี่น้องเอ้ยเออไว้สินะ
มีคนเอาอยู่ว่า
มีแล้วบ่อึดบ่คนสิเอานี่นะ ยันแต่เจ้าบ่มักเขาใช่บ่บัดนี้ ผู้สาวดมเงี้ยแฮงหลายซ้ำ
เขาบอกเขาล็อกว่าหน้าตาผู้ดี
โอ้ยซ้ำนี่แล้วเนาะ ก็หน้าล่อซ้ำนี่แล้วเว้าแบบว่าหน้าตาบ่ดีล่อซ้ำนี่แล้ว แต่ข้อยยังอิจฉาอยู่นี่นะ <laughs> โอ้ยหยอกทางแบบนี้พี่น้องเอ้ย สี่ห้องพี่น้องเอ้ยเนาะทางเรือนอันน้องนุ่นนี่ก็อ่า ส่ำเรือนน้องไอเดียพี่น้องเอ้ย
นี่
พอดีคักเลยส่ำนี้
ฮะ
หาสังเกตเหรอ
สังเกตยัง
สังเกตดูฮะ
สังเกตยัง
เออแต่ มีตาหางแววไหม หาหาสังเกต
สังเกตยัง
มีตาหางแววไหม มีหยังเว้ย เรื่องของ วัยรุ่น
โดย
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น
อ่ะยาเพิ่นดอกซะนะบ่สนเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
เด็กขา
เรื่องของวัยรุ่นเพิ่นว่า <laughs>
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นชอบมอง
จังว่าแหละประเทศเวียกไวพี่น้องเอ้ยจังว่าแหละคักคัก
ได้เบาก้าวมาเห็ดแห้งสิไว้ ได้โม่ผสมแน่
โอ้ยบ่บ่ไหวซ้ำบ่แหละดอกบ่แหละเพิ่นเฮ็ดเวียก
เอ้า มีโม่เนาะ
บ่แหละแล้วเพิ่นเฮ็ดเวียกคักพี่น้องเอ้ยไวก็ไวแฮงก็แฮงทางบ่แหละนี่นะ
อ๋อแห้งอีก
สุดยอดอีก
ยอดอีกอ๋อ
โดย
สรุปแล้วก็คือกี่ขั้น
ว่าดอกคาดได้เฮ็ดเวียกลูกกลัวๆปานนี้ยังว่าคาดอยู่ <laughs> บ่หยอกนัวหัวใหญ่กันพี่น้องทางว่าแหละปานนี้ก็ได้ ก็ว่าจังมื้อจังสิแล้วเฮือนเฮือนน้องนุ่นนี่บ่แหละ
หากนั่นไงก็กลับมาถึกเด้อ
กะบ่ถึกว่า
จับ
<laughs> ประมาณ
มือ มือคนกะมือหน่อยมือหลาย
โดยโดย
แล้วก็เลยกลับมาถึก
เออ ก็ประมาณครึ่งเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ เพราะว่าทีมงานทางสั่งแก้วเพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย
ตักน้ำมาให้
เททางขั้นกลางบาดนี้พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวปานนี้เพิ่นก็ผสมต่ออีกพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางว่าก็จะได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็ทางว่าก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านขอเพิ่นอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอเพิ่นร่ำๆรวยๆกันเบิดกันสุขผู้สุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เมื่อวานนี่ก็ทางว่าเก้าก็บ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย ว่าก็ก็บ่สำบายเจ็บหัวปวดหัวนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทางเราก็ถ้าว่าว่าผิดผิดพลาดประการใดทางเราก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่ต้องกันเบิดกันสุขผู้สุขคนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สุดท้ายนี้ทางเราก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี